เยอะ
นี่ไซส์เล็กๆอย่างนี้ ขายยังไงครับนี่
อันนี้ขายแค่300กว่าบาทค่ะ 390
โอ้โห 300 สวยมากเลยนี่มือเดียว เป็น มะขามตกมะขามแฝดหรือเปล่า
มะขามใช่ค่ะมะขามแฝดเขาบอกว่าคนที่เขาให้ความสำคัญกับมะขามจะบอกว่าถ้าไปตั้งหน้าบ้าน นะคะจะเป็นการเชื้อเชิญแขกแบบก้มหัวให้แบบนี้ค่ะ
อ๋อเป็นการเคารพแขก
ค่ะเคารพแขกเชิญครับเชิญค่ะประมาณนี้แขกก็จะเข้า
อ๋อต้อง เป็นคู่จะดีมาก
ค่ะแล้วผู้คนก็จะเกรงขาม
อ๋อนี่
มีคู่เดียวจริงๆมีสองคู่แต่ขายไปแล้วคู่หนึ่ง
มีคู่เดียว อันนี้คู่เท่าไหร่นะ สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนบอนไซนี่เลยนะครับสวนบอนไซร้อยลีลาเซรามิกญี่ปุ่นนะครับเป็นสวนที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ เพิ่งตั้งได้ประมาณ2อาทิตย์นะครับเพิ่งมาอยู่นี่ได้ประมาณ2อาทิตย์ซึ่งเป็นสวนที่ใหญ่แล้วก็เป็นระเบียบมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปชมแล้วก็ไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านนะครับกำลังทำต้นไม้อยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวไปเลยครับ นู่นนะครับกำลังแต่งไม้อยู่ ป้าสวัสดีครับ นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าสบายนะครับเจ้าของสวนโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ใหญ่มากเลยครับสวน
<laughs>
อันนี้เพิ่งมาอยู่แถวนี้เหรอครับหรือว่ายังไง
อยู่ได้สักครึ่งเดือนนะคะ
ครึ่งเดือน
ค่ะครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนโอ้โห มีอะไรบ้างครับเนี่ยเยอะมากเลย
ขายไปสนุกไป
อ๋อ อันนี้ เดี๋ยวเราไปชมข้างหน้าก่อนไหมครับ
ได้ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ไหนครับนี่สวนนี้อยู่พิกัดอยู่ตรงไหนครับ
ร้อยลีลาอยู่คลองเจ็ดค่ะ
คลอง7ร้อยลีลาอยู่คลอง7ก็
คลองเจ็ดรังสิต
เนี่ยอยู่ติดถนนเลยนะครับมาง่ายมากเลย อยู่ติดถนนใหญ่เลยอยู่ตรงข้ามวัดอะไรนะครับนี่
วัดนาบุญค่ะ
วัดนาบุญ
ค่ะ
อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ
ตรงข้ามเลยตรงข้ามโบสถ์โบสถ์สวยมาก
อ๋อนี่เด่นมาก โอ้อันนี้เป็นอะไรครับคุณ
อันนี้โพเจ็ดสีค่ะ
โพเจ็ดสี
สีมาครบเลย
โอ้
ต้นใหญ่มาก
มี อ๋อมีทั้งชมพูมีทั้งขาว
ค่ะทั้งหมดมีเจ็ดสี
มีทั้งเขียว
ใหญ่จริงเท่ากับขาคนเลย
โอ้ อย่างนี้ก็ขายทุกต้นใช่ไหมครับ
<laughs> ทุกต้นค่ะ
ขายทุกต้นเลย
มี ต้นกระเสียว ลูกสาวไม่ให้ขายนอกนั้นขายหมด
อย่างนี้ราคาแรงไหมครับ
ก็เอาเรื่องอยู่อะค่ะ20,000 กว่า
โอ้มันใหญ่นะ
ค่ะ
ใหญ่มากเลย
ไม้หลายสิบปีค่ะนี้
อ๋ออันนี้ส่งออนไลน์ไหมครับหรือว่า
ส่งแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ส่งไม่เป็นแต่ถ้าให้ค่ารถจะไปส่งให้
อ๋อ วิ่งส่งได้วิ่งส่งได้นะครับนี่โพเจ็ดสี
ค่ะวิ่งส่งได้
ก็ใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เลยก็ได้นะครับ
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะ
ก็อันนี้โอ้โหตะโก
อันนี้ตะโกนาค่ะ
อะไรครับตะโกนา
ค่ะตะโกนาใบเล็กใบแคระ
ใบเล็กอ๋อนี่ใบ ถ้าอันนี้ไม่ได้เสียบใช่ไหมครับ
ไม่ได้เสียบค่ะ
ไม่เสียบใบจริงเขาเลย
ใบจริงค่ะ
แต่ใบจริงเล็กมากเลยนะ
<laughs>
แต่ไม่ได้
ใบเขาแคระอะค่ะใบเขาเล็ก
โอ้โห ต้นนี้นี่ ราคา
ก็สอง ถ้าบอกจริงๆขาย25ถ้าบอกว่ามาจากคุณโตโน่เนี่ยให้19,000
โอ้โหนี่ครับลดอีกแล้ว นี่
<laughs>
แต่ไซส์อย่างนี้แค่20,000 กว่าบาทเองเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อมันใหญ่มากนะแล้วก็ อย่างเงี้ยนะต้นนี้
ไม้นี่ต้องมี50 ปีขึ้นนะคะ
อ๋อ นี่ครับโอ้โห ไซส์ใหญ่มากนะแค่20,000 กว่าบาท
ค่ะ
โอ้ใหญ่จริง
ใหญ่ใหญ่โอบถ้าแบบ
ดำดีเลย
โอบได้เลยอะค่ะ
ต้นนี้ตะโก บอนไซร้อยลีลาโอ้โหร้อยลีลาจริงมีไม้ทุกชนิดนะ อันนี้ก็เป็นไกลนะครับ
<laughs> ไกลธรรมดาค่ะ
ธรรมดา อันนี้โอ้โหไม้ อันนี้ก็เป็นอะไรครับนี่โม
โมกเวียดนาม
เวียดนาม
ค่ะ
โอ้กอใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะ <laughs> ชอบของใหญ่
นี่ก็เป็นโมกโอ้ นี่ครับใคร เป็นไม้เดี๋ยวเราก็ตรงนี้ก็จะยาวไปนู่นเลย นะครับ
ค่ะ
นี่มี ใครสนใจก็เล็งไว้นะครับใครสนใจต้นไหนโอ้นี่อย่างโพนี้ก็สวยดีนะครับ อย่าง
โพทรงต้นค่ะ
โพนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ
ราคาอยู่หมื่นต้นๆนะคะ
หมื่นต้นๆเนาะใหญ่นะครับต้นใหญ่
12,000 13,000
อ๋อ มาดูนี่ต้นต่อไปครับอันนี้อะไรครับไม่เคยรู้จักเลยไม่เคยเห็น
อันนี้ รักแรกพบ
รักแรกพบ
ค่ะ
อ๋อชื่อเพราะมากเลยนะครับรักแรกพบ
<laughs>
โอ้
ไม่ค่อยมีคนเอามาทำบอนไซกัน
ใช่ครับไม่เคยได้ยินเลย
ดอกเขาจะสวยมาก
อ๋อดอกสวย
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นไม้ดอกที่สวย
อ๋อ
ดอกเขาคล้ายๆผู้จอมพล
อ๋อ <coughs> โอ้ อันนี้
อันนี้สนปฏิพัฒน์ค่ะ
สมปฏิพัฒน์ โอ้ถาดใหญ่ๆอย่างนี้ขายยังไงครับนี่
หมื่นปลาย
อ๋อ
ๆค่ะ
ก็ สวยนะครับเป็นอันนี้เป็นรากเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะรากเดียวเลย
อ๋อเป็นป่ารากเดียวนะ
ค่ะ
โน่นครับ กระถางใหญ่มาก
เมตรหนึ่งอะค่ะกระถาง
นี่ โอ้เป็นเมตร อย่างนี้ก็วิ่งส่งได้
ได้ค่ะ
นี่มี หลายอย่าง
แต่ถ้าอย่างไกลมากก็ต้องคุยกันก่อน
อ๋อ <laughs> ซื้อหลายต้นก็อาจจะ
<laughs> ไปส่งให้เลยค่ะถ้าหลายต้นถือโอกาสไปเที่ยวด้วย
ส่งให้เลยนะ อันนี้ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่นะครับ
ใหญ่ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรนะลิ้น
ม่วงเจริญ
มะม่วงเจริญ
ม่วงเจริญใบเล็ก
ใบเล็กนะครับ
อันนี้ยังไม่ฟื้นดีเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนกระถางสวย
อ๋อ
ค่ะ
นี่มาดูนี่ไม้พิมพ์นิยม อันนี้ มะขาม โอ้
มะขามโคนคู่ค่ะ
อันนี้โคนคู่ใช่ไหมครับ โคนคู่ ไซส์ใหญ่มากนะครับ
ตอนนี้ 15,000 เอง ค่ะ
15,000ก็ ถ้าเทียบกับอายุก็ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ
ค่ะ
15,000อันนี้
น่าจะแก่มาก
เก๋มากเลยใช่ไหม
เพราะมะขามโตช้า
นี่ครับสบายโอ้โห มะสังอันนี้มะขามอันนี้มะสัง
มะสังค่ะ
นี่ครับ
แต่ใหญ่มาก
นี่ครับอันนี้เป็นมะสังอันนี้ก็โอ้โหต้นใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ก็ราคาก็น่าจะ
อันนี้ 25,000
โอ้ต้นนี้20,000 กว่าบาทนะครับ
ค่ะ
มะสัง อันนี้เป็นพ่อเมล็ดเหรอครับหรือว่ากิ่งตอน
น่าจะเป็นเมล็ดนะคะคือ
ถ้ารากนี้เนาะ
ค่ะ น่าจะเป็นเมล็ดแล้วก็เอามาเกาะใส่หินสวย
โอ้โห นี่มะสังก่อหินอันนี้ก็สองกว่า
ค่ะ
ครับมาดู นี่มะขามอีกต้นหนึ่ง มะขามต้นนี้ก็โอ้กำลังแตกใบอ่อนเลย
ใหญ่ค่ะ
ต้นนี้ก็ใหญ่นะครับ
ใหญ่ ชอบของใหญ่ๆ
โอ้
<laughs>
<laughs> นี่แหละต้นนี้ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ 18,000 ค่ะ
8นี่ครับอายุเยอะๆนะ มะขาม
กระถางเกือบ80 เซนเกือบเมตรนะคะ
กว้างมากเกือบเมตรนี่ครับ นี่มาดูอันนี้โซนข้างหน้านะครับ
อันนี้ก็สวยนะคะคุณ
อ๋ออันนี้ก็เป็นมะขามเหมือนกัน
บิดเกี้ยวเลย ค่ะ
โอ้โห อันนี้ ก็ใกล้จะกลืนแล้วรอยทด
รออีกหน่อย
ครับอันนี้ก็มะขามไซส์พอดีนะกำลังพอดี นี่อันนี้สวยมากเลยครับอันนี้มันคือ มะขามเทศเหรอครับ
อันนี้เป็นมะขามเทศด่างค่ะ ต้นใหญ่
ว่าทำไมใบมันจิ๋วมันเล็กขนาดนี้เนาะ
ทำมันนะคะ
โอ้ มะขามเทศด่างนะครับ
ค่ะมะขามเทศด่าง
สวยมากเลยต้นนี้ เด่นเลยขี่เข้ามาคือเด่นมากเลยต้นนี้
น่าจะมีเจ้าเดียวที่ทำบอนไซ
อ๋อ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ
ที่สวยๆอย่างนี้นะจบๆมะขามเทศด่าง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ราคายังไงครับนี่
อันนี้ 30,000
โอ้30,000นี่พวกนี้ก็กำลังทำ
ค่ะ อันนี้ 9,000
9,000
ค่ะ
มะขามเทศด่างใบจิ๋ว
ค่ะ
ใบจิ๋วมากเลย
เวลาเขาออกใหม่ใบเขาจะเป็นสีชมพูหมดเลย
อ๋อนี่นะกำลังออกนี่ครับใบสีชมพู
ค่ะใช่ นะคะเขาจะเป็นสีชมพู
พอเขาโตแก่มาก็จะด่างขาวอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
นี่ก็จะมีไซส์เล็กๆด้วยนะ อันนี้
เยอะค่ะเยอะ
นี่ไซส์เล็กๆอย่างนี้
<laughs>
ขายยังไงครับนี่
อันนี้ขายแค่300 กว่าบาทค่ะ 390
โอ้ 300 300สวยมากเลยนี่มือเดียว
<laughs>
300
390 บาท
พวกนี้ก็ราคาหลักร้อยเหรอครับ
ค่ะ หลักร้อยค่ะ
หลักร้อยหมดเลย
หลักร้อย
อ๋อ นี่
โมกหนูลานั่นก็หลักร้อยนั่นโมกหนูลานะคะ
อ๋อ พวกนี้ส่งออนไลน์ได้ใช่ไหมนี่
ส่งได้ค่ะถ้าเล็กๆอย่างนี้
พวกนี้ส่งได้นะ
ค่ะ
นี่ครับ
พวกนี้ส่งได้หมดเลย
เชอรี่แคระสวยๆดูมาดูข้างในนะครับ ข้างในก็จะมีสองฝั่ง ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเราดูโซนนี้ก่อนแล้วกัน โซนนี้โอ้โหตั้งเป็นระเบียบดีนะครับ ก็จะมีไม้ไทย นี่มะขาม พวกนี้ก็สวยนะครับเนี่ย อย่างนี้ก็สวย
สวยค่ะเขาบิด เขาเอี้ยวคนเดียวยกกำลังพอดี
พอดีเลย
ค่ะต้นนี้ 4,500
4,500 มะขามต้นนี้ 4,500 นะ แล้วก็จะมีเชอรี่ โอ้มีเกล็ดปลาหมอโอ้ไม้ไทยเยอะมากเลย นี่มีเข็ม อันนี้เข็มบ้านเรานี่นะครับ
เข็มใช่ค่ะ
เข็มเหลือง
แต่ว่าเข็มเหลือง
โอ้ดอกกำลังมาสวยไหม
ค่ะอันนี้จะเป็นเข็มแดง
อันนี้เข็มแดง เข็มเหลืองไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ขายยังไงครับนี่
อันนี้ 12,000 ค่ะ
นี่มัน2
ค่ะ ทั้งสองต้นเลย
อันนี้ ทั้งสองต้นเลย
ค่ะแต่ลดได้บ้าง
อ๋อถ้าซื้อคู่ก็ลด
ลด
นะ
ไม่คู่ก็ลดถ้าถูกใจคนซื้อ
ไม่คู่ก็ลด อ๋อ เฮ้ยไอ้ต้นนี้อะไรแปลกตามาก
<laughs> ต้นนี้เขาจะเป็นรากเดียวเลยทีแรกเลยเขาจะนอนอยู่เหมือนต้นหน้าค่ะ
ครับ
แล้วก็จับมันตั้งขึ้นมา เขาเรียกไม้กลับชาติ
อ๋อ
ไปจับตั้งขึ้นมานี่สนปฏิพัฒน์
สนปฏิพัฒน์
ค่ะ
โอ้แปลกตาดีอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
25,000ค่ะ
อันนี้ราคา225นะครับ ไซส์ใหญ่มาก นี่มาดูต้นต่อไปอันนี้ เก่าแก่มากนะครับเป็นหนามพรมใช่ไหมครับ
อันนี้ทำเองเลยนะขอบอกคุยซะหน่อย
โอ้นี่ ต้องบอกว่าสบายนี้ เล่นบอนไซมานานมากแล้วใช่ไหมครับ
ก็จริงๆชอบมาตั้งแต่อายุ24อะค่ะ
24ตอนนี้ก็
63
เกษียณแล้วนะครับก็
<laughs>
เป็น40ปีเหมือนกันที่รู้จักบอนไซ
ค่ะ
นี่ครับ
แต่จะมาจริงจังก็เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ
อันนี้ มาจริงจังเร็วๆนี้อ๋อดูครับอันนี้คือลายมือคุณป้า
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหซากสวยมากเลยนะครับ
จริงๆเขามาผุอยู่บ้างแล้วค่ะแล้วก็
อ๋อ
มาจับเปลี่ยนทรง
อ๋อสวย
ทีแรกเขาเป็นไม้นอนมา
อ๋อนอนมา
ค่ะแล้วมาจับมันตั้ง
ตั้งทรง
ค่ะ
ก็ลงตัวดีนะครับเดี๋ยวทำพุ่มตรงนี้ตรงนี้
ข้างนี้จะสวยเนี่ยค่ะ
ครับ อย่างนี้ก็ขายแล้วอันนี้ราคายังไงครับนี่
อย่างนี้ก็ 15,000
15,000
ค่ะ
โอ้น้ำพรม นี่ครับมาดูมี หลายอย่างมากนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวก็โทรมาได้ครับหรือว่าใครอยู่ใกล้ๆก็มาดูเองได้ครับต้นจริงก็จะสวยด้วย นี่ครับอย่างนี้อย่างตะโกแล้วก็อันนี้ก็มะขาม
ค่ะ
กระถางอย่างนี้ขายยังไงครับนี่
อย่างนี้คู่ละ 28,000
คู่ละ 28,000
ค่ะ
เป็น มะขามตกมะขามแฝดหรือเปล่า
มะขามใช่ค่ะมะขามแฝดเขาบอกว่าคนที่เขาให้ความสำคัญกับมะขามจะบอกว่าถ้าไปตั้งหน้าบ้าน นะคะจะเป็นการเชื้อเชิญแขกแบบก้มหัวให้แบบนี้ค่ะ
อ๋อเป็นการเคารพแขก
ค่ะเคารพแขกเชิญครับเชิญค่ะประมาณนี้แขกก็จะเข้า
อ๋อต้อง เป็นคู่จะดีมาก
ค่ะแล้วผู้คนก็จะเกรงขาม
อ๋อนี่
มีคู่เดียวจริงๆมี 2คู่แต่ขายไปแล้วคู่หนึ่ง
มีคู่เดียว อายุเยอะแล้วนะครับไม้อายุเยอะแล้ว
โคนใหญ่
โอ้ ดูมะขาม
เนี่ยค่ะโคนใหญ่มาก
นี่ครับ นี่โคนใหญ่ๆอายุน่าจะเป็น10 เกิน10 ปีนะหลายสิบปี
เป็น 10ค่ะเป็น10
สวยนะครับเป็นคู่เลย อย่างนี้อีกอันนี้ก็มะขาม
อันนี้ไม่แพง
อันนี้ไม่แพงหรอครับ
ค่ะ
ไซส์นี้ประมาณ 4,000 กว่าบาท
4,500 ค่ะกระถางสวยๆ
นี่ก็สวยดีนะ โอ้เยอะมากเลย
เยอะค่ะ
เนี่ยอย่างต้นนี้โอ้โหต้นนี้ อันนี้อะไรครับนี่ม่วงเจริญ
อันนี้ม่วงเจริญ
โอ้ดอกถ้าออกมาพร้อมกันนี้น่าจะสวยมากเลยนะ
สวยมากค่ะสวยมาก
ไซส์ใหญ่นะครับต้นนี้
เมตรกว่าต้นนี้
ราคายังไงครับเนี่ย
15,000 ค่ะ
15,000ดูครับโอ้โหได้อารมณ์ไม้ใหญ่เลยนะ ต้นใหญ่ ใหญ่มาก หินซามใบจิ๋วเหรอครับ
ค่ะ
ใบเล็กใบเล็ก อู้ไม้เยอะมากนะ เนี่ยเราไม่เคยเห็นก็มีอันนี้อะไรครับนี่
อันนี้โมกด่างค่ะ
โมกด่าง
ค่ะ โมกด่างต้นนี้ก็เป็น10 ปีเหมือนกันค่ะ
โอ้โมกด่างเนี่ยหาดูยากนะโมกด่าง
เนี่ย สวย
อู้ ไม้ก็มีหลายไซส์นะครับมีเยอะมากนู่นครับมองเข้าไป
ค่ะ
แต่ว่ามะขามก็เยอะมากเหมือนกัน เนี่ย
ชอบมะขามค่ะ
ชอบมะขามเหรอครับ
ค่ะชอบมะขาม
เนี่ยมะขามไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย
เนี่ยซื้อมาแต่ตอ
อ๋ออันนี้อะไรครับ
สนทราย
สวนทราย สวนทราย
ซื้อมาแต่ตอมาสร้างเองเนี่ยค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นสวนทรายนะครับ
เขาเรียก
โอ้ย
สวนป่าสวนป่า
ไม้ สวนป่าอันนี้ ก็สวยนะบิดเอี้ยวเราไม่เห็นเมื่อกี้
อันนี้มั่งคั่งค่ะ
มั่งคั่ง มั่งคั่ง มั่งคั่งโอ้โห
ชื่อมงคลชื่อเป็นมงคล
มงคล สวย
อันนี้
อันนี้ขาย
โคนจะขายปลายจะเรียว
โอ้
ค่ะโคนเขารากเขาจะสวยรอบต้นเลย
อ๋อ
นะคะอันนี้ก็ 15,000
15,000นะครับ
ค่ะ
โอ้
ไม้ประมาณ30 ปีได้มั้งแบบนี้เนาะ
โห น่าจะได้ครับตัวใหญ่มาก โอ้มะสังต้นนี้สวยมากเลย มะสังต้นนี้ก็กำลังตั้งยอดนะ
ค่ะ
โอ้โห
ต้นนี้เหลือยอดก็จบแล้วค่ะ
นี่ครับมะสังก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย มะสังต้นนี้สวยนะกิ่งก้านชัดเจนมากเลยครับ
ค่ะ ตัดเลย
ตัดเลย
ตัดโชว์คุณโตโน่
โอ้ นี่ครับนี่แต่เราก็เห็นหน้าไม้ชัดเจนเลยนะครับ
<laughs>
สวยมากต้นนี้ขายยังไงครับเนี่ยต้นนี้อยู่ราคาก็
ต้นนี้ 18,000 ค่ะ
18,000โอ้ ตอนผมคิดในใจว่าต้อง 20,000 กว่า อันนี้แค่ 18,000นะครับ
ถ้ามาจากคุณบอกว่าดูคลิปคุณมานี่ลดพิเศษ <laughs> ลดไปอีกค่ะ
ลดไปอีก โอ้ยนี่ครับ มะขามนี่เนี่ยมะขามสวยๆก่อหินก็มีนะครับเยอะมากเลยมะขาม ไซส์นี้ส่งออนไลน์ได้ไหมครับไม่
ไม่ได้ถ้าอย่างนี้ส่งไม่ไหว
น่าจะแต่เนาะ ส่งไม่ไหวนะ
ค่ะ
ไซส์เนี่ยครับ
หนักไป
ดูต้นนี้ครับโอ้โหบิดอย่างนี้เลยเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โหดู